Ikbatel. Yetelaki kele. Kakasise kluba. Tujoki. Factulo. Excited chuboli.
ผู้คนในเผ่าของข้าภายใต้ความคุ้มครองขององค์สุริยเทพไม่เคยหวาดกลัวใคร เรามาร่วมโห่ร้องยินดีกันเทพกูกูกันจะได้ดื่มเลือดสดๆของเขาพวกเราได้ดับความกระหายของพระองค์ แด่องค์เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ได้มาบอกพวกเราว่าพระองค์ทรงพอพระทัยขอให้ไฟแห่งแสงสว่างกลับคืนสู่พวกเราอีกครั้ง
แล้วเฉลยพวกนี้จะทำยังไง
ฆ่าพวกมันให้หมด
ข้าต้องการคนที่ทำได้สำเร็จ นี่ของเจ้า แกงมัดพวกมัน
คอยดูให้ดี
ข้าพร้อมแล้ว
ข้างหน้าคือป่าดงดิบ เหนือทุ่งข้าวโพดนั่น เจ้าจงหนีไปที่นั่น นั่นคืออิสรภาพของเจ้า เอาละวิ่งไปให้เร็วที่สุด ข้าบอกให้วิ่งไป ได้ยินไหมที่ข้าพูด วิ่งไปให้เร็วที่สุด